เฮาซับอ้อมเป็นวงมนก่อน โอ๊ย อ้ายอ้าว โอ้ยเกือบร้อน สบายดีสบายดีค่อยคำยามแลงเนาะเมื่อสักครู่สุคนมื้อนี้กลับมาพบพ่อกับนกคือเก้าอยู่สวนคือเก้าเด้อแต่ว่าบ่ได้พาทุกคนมาตัดหอมก้านก้ำหรือว่ามาหดน้ำหอมเนาะหดน้ำผักมื้อนี้นกจิพาทุกคนเนาะมากะเกียมขุมเกียมปลูกมะแตงหอมหั่นน่ะพอดีว่าอันนกมีแก่นมะแตงหอมเนาะก็เลยจิพา เอฟ ซี เฮามากะเกียมขุมปลูกและก็อันเกียมปลูกมะแตงหอม เพราะว่าอันปลูกมักแตงนี่เราก็ต้องได้ขุดขุมยัดดีเนาะขุดขุมแล้วเราก็เอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายเซอร์แล้วก็เอาเฟืองเซอร์หลังจากนั้นเราก็จูดเนาะจูดแล้วเราก็เฮ้อมันอันไหม้เป็นฝุ่นดำๆขนาดแล้วเราก็จึงเอาแก่นมักแตงหันมาปลูกเนาะเฮ็ดแบบนี้มันเวลามันขึ้นแล้วมันก็จะงามงามเนาะส่วนว่าพื้นที่ที่นกจิปลูกหันแม่นกจิปลูกอยู่แถวด้านเนอพุ่นเนาะเดี๋ยวนกสิเอาให้เบิ่งว่านกจิปลูกเสือกะเหลือนะ บ่อนที่นกจิขุดขุมปลูกมักแตงหอมกะบ่อนนี้เนาะทุกคน เป็นว่างบ่อนนี้เลยแหละว่างบ่อนนี้เลยเนาะเพราะว่ามันก็ว่างกว้างเติบหั้นนะก็ ปะไว้กะจิเสียละลาเนาะก็เลยว่าจิมาขุดอันขุมปลูกมักแตงหอมเซอร์เลยซะส่วนว่าทางด้านนี้เนาะอีแม่เศร้าจิเฮ็ดหนานหอมป้อมหอมบัวหั้นนะกำลังเฮ็ดหนานไว้แล้วบัดนั้นเฮาก็จึงจิมาเซอร์ฝุ่นเซอร์เลยอีกเนาะ พื้นที่บ่อนนี้เนาะหลังจากที่เฮาขุดเฮาเอาเลยแล้วถ้ามันเยอะพุ่นดอกมันเยอะแล้วเฮาก็จึงเซอร์คังมันเนาะเพื่อมันเลือขึ้นไปแล้วก็เป็นมากลงมานะเนาะปะตอนนี้เฮากาเกียมไปขุดขุมแล้วก็เอาไปแล้วก็ไปเอาฝุ่นมาจูดเซอร์เลยเนาะ ยามนี้กะค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะแต่ว่าแดดกะยังแหงอยู่นะนกก็เลยว่าไปเอากุบมาเซอร์ซะเนาะ เดี๋ยวนกกีพาทุกคนไปขุดอยู่ทางด้านเหนือพุ่นเลยเนาะขุด ขุดอยู่บ่อนนี้นี่แปะต้นหมากโอ้ยนี่เนาะ เฮาบ่ถ้าขุดเลิกแห้งก็ได้เนาะเฮาขุดประมาณ อ่า ประมาณค่าซอกนี่ก็ได้แล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็ได้แล้วขุมหนึ่ง เฮาซับอ้อมเป็นวงมนก้อนแล้วเฮาจึงขุดมันก็ ง่ายเนาะทุกคน ได้ซ้ำนี้กะโอเคแล้วเนาะ คือมันเลิกประมาณซ้ำนี้ ขุมจิจูดฝุ่นปลูกมักแตงเฮากะ ขุดแล้วแล้วเนาะทุกคน เมื่อยเติบขุดสี่ขุมเลยย่าเนาะ บัดนี้นกกาจิพาทุกคนไปเอาเฟืองแล้วกะขี้งัวเนาะมาจูดเซอร์แล้วกะมื้ออื่นพุ่นแหละแล้วเฮาจึงจีได้มาปลูกน้ำเดียวเนาะเพราะว่าเฮอมันไหม้หมดก่อนแล้วเฮาก็จึงมาปลูกได้นะ ขุมก็บ่ได้เยอะปานเลยทุกคนแล้วก็บ่ได้เลิกปานเลยเนาะ ถ้าอัน แทกก็ประมาณซอกหนึ่งนกนี่แหละ <laughs> อันนี้เนาะนกขุดสี่ขุม จีลองปลูกเบิ่งก่อนว่ามันจีขึ้นงามดีบ่นะเนาะ ตอนนี้นกกามาฮอดบ้อนที่จะเอาเฟืองและกะจะเอาฝุ่นขี้งัวแล้วเนาะทุกคน ฝุ่นขี้งัวกะอยู่ทางด้านเนอพุ่นส่วนว่าเฟืองกะอยู่ทางด้านหลังนกนี่เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นของเผอดอกทุกคน อันนี้ก็เป็นคอกงัวอยู่เหือนนกนี่เนาะ และเฟืองหันก็เป็นเฟืองเข้านาเนาะที่เฮาอันไปเกี่ยวแล้วเฮาตีแล้วแล้วเฮาก็สิเอามาไว้นี่เนาะไว้ให้ตุงัวกินได้ถ้าเฮามีเวียกอันลือเฮาก็เอาไปใส่เนาะ แล้วตอนนี้นกกาจิพาทุกคนมาเอาเฟืองแล้วก็ฝุ่นขี้งัวไปจูดเซอร์ขุมมักแตงของเฮาเนาะ ขุมจิปลูกมักแตงของเฮาเนาะ เอามาเกี่ยมมาเอาพร้อมกันเลย <laughs> แถวนี้เนาะทุกคน แถวนี้มันกาจีแห้งๆแด่นะ เฮากะจีมา บ้อนมันแห้งๆนี่เนาะ อันนี้คือฝุ่นขี้งัวเฮาจะไปจูดเสืออัน ขุมมักแตง อ้ายอ้าว โอ้ยเกือบร้อน วันนี้นกกา จีมาเอาเฟืองเนาะ โอ๊ยจ้ะ โอ้ เอาเฟืองกะ ได้แล้วเนาะทุกคน ไม่แต่เขากะเกียมไปจูดสักขุมเลยบัดนี้ ตอนนี้นกก็ได้เอาฝุ่นและก็เอาเฟืองมาเรียบร้อยเลยเนาะทุกคน มีแต่เฮากะเกียมเอามาเสิร์ฟขุมเลยเนาะ เฮาจะเอาเฟืองเสิร์ฟทั้งพื้น แล้วจิ้งเอาฝุ่นยอกเสิร์ฟเลย ตอนนี้เราก็เอาเฟืองเอาฝุ่นขี้งัวเนาะเซอร์ในขุมเรียบร้อยแล้วทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาแป้งนี่มาเซอร์เออบ่แม่น <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายเนาะเราก็มีแต่มาจูด จูดเฟืองแล้วก็จูดฝุ่นขี้งัวของเราปะไว้เนาะหลังจากนั้นมื้ออื่นเช้าเราก็จึงมาหดน้ำแล้วก็จึงเอาอันแก่นมะแตงของเรามาปลูกเซอร์เนาะ เอาเกียร์มาจูดอันนี้นำเดียวเลยเด้อ มื้อนี้เราก็มีแต่จิมาจูดและก็ปะไว้แบบนี้ก่อนเนาะเบิ่งมื้ออื่นเช้าแลนกก็จึงจิพาทุกคนมาปลูกแก่นมักแตงเซอนะ เพราะว่าตอนนี้เราจูดปะไว้ให้มันค่อยไหม้อันฝุ่นขี้งัวแล้วก็ไหม้เฟืองอะเนาะให้มันค่อยไหม้มืดคืนนี่แหละมื้อนี้ <laughs> ควันก็มาหลายแล้ววันนี้ <laughs> ให้มันค่อยไหม้ก่อนเนาะมื้ออื่นเช้าเราจึงมาปลูก แก่นมักแตงมื้อเนาะทุกคน เฮาก็มีแต่เอาน้ำฮดเซอร์เลยเนาะทุกคน ฮดเซอร์หลายในหนึ่ง เพื่อดินมันซุ่มๆ เฮาฮดน้ำเซอร์แล้วเฮาก็มาซับๆมันเนาะบัดนี้ โอ้ ตัวนี้ อันนี้เนาะทุกคนก็คือ เม็ดมะแตงหอมที่นกตากแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่จะเอาไปปลูกเซอร์ขุมหนึ่งสามสี่แก่นนี่แหละสามสี่เม็ดนี่เนาะลองเบิ่งว่ามันจะขึ้นบ่แต่ว่าแก่นตัวเลยนี่มันก็เยอะกระตึงหมดแล้วเนาะ อันนี้แหละปลูกเท่านี้แหละมื้อนี้นะ <laughs> หลังจากที่เราเฮ็ดแนวนี้แล้วแล้วเราก็เอามาปลูกเซอร์เลยเนาะทุกคน นกเซอร์ สี่เม็ด เซอร์สี่เม็ดลองเบิ่งเนาะ แบบนี้เลย อันนี้คือขุมสุดท้ายเนาะ การปลูกปักแตงหอมมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเลยเนาะทุกคน <laughs> เฮาเกียมมารอท่าเบิ่งเนาะว่ามันจิขึ้นเยอะปานเลอนะมันจีขึ้นมันจีงามปานเลอเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนาะกาเจ้าสำนี้ก่อนแล้วพบกับ SaoXiengkhouang ในวิดีโอต่อไปเด้อทุกคนเข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้แล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับหัวสิงเคอเพื่อส่อง SaoXiengkhouang เพื่อเป็นกำลังเจอให้เฮาสองสาวเนาะมีกำลังเจอเฮ็ดวิดีโอเมื่อๆเด้อทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย